กว่า เจ็ดสิบห้า ปี ของภาควิชาพืชไร่นา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศาสตร์แห่งการวิจัย คิดค้น แหล่งอาหาร หนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญของมนุษย์ ให้มีคุณภาพ และสอดคล้องกับความต้องการด้านอาหารของไทยและประชากรโลก เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีทางการเกษตร เราต้องการพื้นที่เรียนรู้เพื่อพลิกโฉมการเกษตรไทยสู่การเกษตรสมัยใหม่ ขอเชิญท่านร่วมสร้างอนาคตการเกษตรไทย โดยร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างอาคารปฏิบัติการ การเรียนการสอนและการวิจัย ด้านการเกษตร เพื่อสร้างบุคลากรสายเลือดใหม่ ให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนักวิจัย และผู้นำการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรสำหรับประเทศไทยในอนาคต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอาคารบุญ และขับเคลื่อนสร้างนักผลิตอาหารให้กับคนไทยและสังคมโลกไปพร้อมกัน